สำหรับตอนนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนนะครับเขียนฟังก์ชันกัน จริงๆแล้วการเขียนฟังก์ชันเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ใน Arduino หรือภาษา C และ C พัดพัด เท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีแทบจะทุกภาษาเลยนะครับ การเขียนฟังก์ชันเนี่ยมีเอาไว้ทำอะไรนะครับ จริงๆแล้วการเขียนฟังก์ชันเนี่ยมันจะช่วยทำให้โปรแกรมของเราเนี่ยมันอ่านง่ายขึ้นคำสั่งบางชุดเนี่ยเรามักจะใช้มันซ้ำบ่อยๆนะครับ เราสามารถเอาคำสั่งชุดนั้นเนี่ย มาเขียนเป็นฟังก์ชันเพื่อที่จะเอามา ใช้ซ้ำได้เรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องเขียนคำสั่งนั้นซ้ำหลายๆรอบนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราได้เห็นการเขียนฟังก์ชันกันไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วเจ้าตัว setup นะครับกับตัว loop ที่เราใช้กันเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ หรือก็คือจริงๆแล้วเนี่ย setup เนี่ยครับไอ้ setup ที่เราเขียนเนี่ยคือเรากำลังเขียนฟังก์ชัน setup อยู่นั่นเองนะครับ หรือตอนที่เราเขียน loop นะครับ เราเขียนอะไรก็ตามใน loop เนี่ยก็คือเรากำลังเขียนฟังก์ชัน loop อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัวฟังก์ชัน setup กับ loop เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันพิเศษนะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันเฉพาะนะครับของ Arduino นะ ก็คือต้องมีฟังก์ชัน สอง ฟังก์ชันนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องมีนะครับ ไม่มีไม่ได้นะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมลบฟังก์ชัน loop ทิ้งไป แล้วผมกด อัปโหลดหรือว่ากด compile เนี่ย มันก็จะขึ้น error ทันทีเลยนะครับ มันจะบอกว่ามันไม่มีฟังก์ชัน loop เห็นไหมครับ undefined to reference to loop นะครับ ฟังก์ชัน loop กับฟังก์ชัน setup เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีนะครับ ต้องมีตลอดเป็นไฟบังคับ แต่ว่านะครับเราสามารถประกาศฟังก์ชันของเราขึ้นมาเองได้เหมือนกันนะครับ วิธีการประกาศฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ทุกคนดูเลยนะครับ เดี๋ยวทุกคนเนี่ยจะเข้าใจนะครับว่าฟังก์ชันเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ หรือว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ serial นะครับ เดี๋ยวผมจะ serial begin ก่อนนะครับ เก้าพันหกร้อย นะ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างฟังก์ชันของผมขึ้นมาเองนะครับ จริงๆแล้วนะครับ วิธีการประกาศฟังก์ชันเนี่ยก็เหมือนกับเจ้าตัวฟังก์ชัน loop หรือฟังก์ชัน setup อันนี้เลย ให้ทุกคนนะครับออกมาด้านนอกนะครับ อันนี้เนี่ยผมไม่ได้เขียนทั้งใน setup หรือว่าไม่ได้เขียนทั้งใน loop เลยนะครับ ผมออกมาด้านนอกสุดแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมจะเขียนคำว่า void นะครับ เหมือนกับ void ของ loop นะครับ ซึ่งเจ้าตัว void อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอยกไปอธิบายในตอนถัดไปนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ตอนนี้เนี่ยให้เขียนตามไปก่อนนะครับ เมื่อเราเขียน void เสร็จนะครับ ถัดไปเนี่ยเราจะต้องเขียนชื่อฟังก์ชัน จริงๆแล้วตรงนี้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้เหมือนเวลาเราตั้งชื่อตัวแปรนะครับ ผมจะตั้งชื่อฟังก์ชันนี้นะครับว่า greet นะครับ แปลว่าการทักทายนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้เครื่องหมายวงเล็บนะครับ คล้ายๆกับ loop เห็นไหมครับคล้ายๆฟังก์ชัน loop กับ setup เลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยปีกกานะครับ สังเกตว่าผมเนี่ยเขียนเหมือนกับฟังก์ชัน loop เลยเห็นไหมแต่ว่าแค่เปลี่ยนคำว่า loop เป็นคำว่า greet นะครับ เท่านี้นะครับก็เป็นการประกาศฟังก์ชันของเราเองแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันชื่อว่า greet นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเขียนโค้ดอะไรก็ได้นะครับ ลงไปในระหว่างปีกกาของ greet อันนี้นะครับ มันก็จะเป็นคำสั่งที่อยู่ในฟังก์ชัน greet นั่นเอง ผมจะลองนะครับสั่ง serial จุด print line นะครับ ให้เป็นคำว่า hello นะครับ แล้วก็ my name is Tom นะครับ อ่าฟังก์ชันนี้นะเป็นฟังก์ชันง่ายๆนะครับ ให้เขียนว่า hello my name is Tom นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดโค้ดอันนี้เนี่ยเข้าไปใน Arduino นะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับจะสังเกตนะครับเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการประกาศฟังก์ชันเฉยๆ เมื่อเราประกาศฟังก์ชันแล้วเนี่ยเราจะต้องเรียกใช้ฟังก์ชันนั้นด้วยนะครับ หรือว่าในภาษาคอมพิวเตอร์นะครับเราจะเรียกว่า execute function นะครับ เราจะต้อง execute ฟังก์ชันนั้นด้วยนะครับ วิธีการ execute function นะครับก็คือนะครับให้มาที่จุดนะครับที่เราต้องการจะใช้ฟังก์ชันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นผมหลังจากใน setup นะครับผมสั่ง serial begin เสร็จใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะที่บรรทัดที่สี่นะครับ ต่อจาก serial begin ผมจะสั่ง greet นะครับ greet ก็คือชื่อฟังก์ชันของผมนะครับ ผมบอกว่าผมจะใช้ฟังก์ชัน greet นะครับ ตรงนี้เราจะต้องใส่เครื่องหมายวงเล็บด้วยนะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าเราจะ execute ฟังก์ชันนี้นะครับ ใส่เครื่องหมายวงเล็บแบบนี้นะครับ จากนั้นใส่เครื่องหมาย semicolon นะครับคำสั่งนี้เป็นการบอกว่าเราต้องการที่จะใช้ฟังก์ชัน greet นะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดให้ทุกคนดูนะครับ ทีนี้สังเกตนะครับว่าตอนนี้เนี่ย Arduino เนี่ยมันพิมพ์คำว่า hello my name is Tom ออกมานะครับ ถึงแม้ว่านะผมจะสั่งแค่ greet ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อผมสั่ง greet ตรงนี้เนี่ยมันจะเข้าไปทำคำสั่งด้านในที่ผมตั้งเอาไว้ในฟังก์ชัน greet นั่นเองนะครับ หมายความว่าเนี่ยผมจะใช้คำว่า greet กี่ครั้งก็ได้เห็นไหมครับ ใช้กี่ครั้งก็ได้นะครับ เมื่อผมอัปโหลดนะ มันก็จะพิมพ์คำว่า hello my name is Tom เนี่ยตามจำนวนครั้งที่ผมสั่งคำว่า greet นะครับ โดยที่ผมไม่จำเป็นต้องไปเขียนไอ serial print อันนี้ยาวๆเลยนะครับคำสั่งตรงนี้เนี่ยผมเขียนอะไรก็ได้นะครับ จะเขียน digital write ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเขียน if else อะไรข้างในนี้ได้หมดเลยนะครับ หรือนะผมจะสั่ง serial จุด print line อีกบรรทัดหนึ่งนะครับ บอกว่า I am twenty-five years old นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ หมายความว่าตอนนี้เนี่ยถ้าผมสั่งฟังก์ชัน greet นะเดี๋ยวผมลบ greet อันอื่นก่อนออกก่อนนะครับ ผมลบ greet ออกก่อนนะเหลืออันเดียว หมายความว่าตอนนี้เนี่ยถ้าผมสั่ง greet เนี่ยมันจะปริ้นออกมา สอง บรรทัดเลยนะครับ ก็คือ print hello my name is Tom กับ print I am twenty-five years old นะครับเดี๋ยวผมลองอัปโหลดดูนะครับ ดูว่าเป็นแบบที่เราคิดหรือเปล่า เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับ ก็จะเห็นว่ามันปริ้นออกมา สอง บรรทัดเลยนะครับ ผมสั่งแค่คำว่า greet นะครับ เห็นไหมครับ สั่งแค่สั่ง execute function greet นะครับ มันก็ทำทั้ง สอง บรรทัดนี้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วฟังก์ชัน greet อันนี้เนี่ยใช้ในไหนก็ได้เลยนะครับ ใช้ใน setup ก็ได้นะครับ หรือว่าผมจะเอาไปใช้ใน loop ก็ได้นะครับ แล้วก็ delay สัก หนึ่ง วิ ถ้าแบบนี้นะครับ มันก็จะปริ้นสองบรรทัดนี้เนี่ยทุกๆ หนึ่ง วินะครับผมลองอัปโหลดดูนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าทุกๆ หนึ่ง วิเนี่ยมันจะปริ้นฟังก์ชัน มันจะปริ้น message สองอันนี้นะครับ เพราะว่าทุกๆ หนึ่ง วิมันจะ execute ฟังก์ชัน greet นะครับ ซึ่งฟังก์ชัน greet เนี่ยก็จะปริ้น message ทั้งสอง message นี้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมจะลบ greet ใน loop ออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ทุกคนดูนะครับว่าถ้าหากว่าเราใช้ฟังก์ชันเนี่ยการทำงานของโค้ดเนี่ยมันจะยังวิ่งจากบนลงล่างเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ โดยการนะครับเดี๋ยวผมจะ ใน Setup นะครับ ผมจะสั่ง greet ทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะ serial จุด print ธรรมดานะครับ serial จุด print line นะครับ แล้วก็ print เป็นเครื่องหมาย dash ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็สั่ง greet อีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้นะเดี๋ยวผมลองอัปโหลดดูนะครับอ่ามันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ greet รอบแรกมันก็จะ print hello my name is Tom แล้วก็ I am twenty-five year old ใช่ไหมครับ แล้วก็จากนั้นมันก็จะ serial print ขีดขีดขีดอันนี้นะครับ แล้วก็ greet อีกรอบหนึ่งก็คือ print อีกสอง message นะครับ ก่อนที่จะจบนะครับ ผมจะขอย้อนกลับมาอธิบายหลักการทำงานนะครับของฟังก์ชันนิดหนึ่งนะครับ บางคนนะครับอาจจะงงว่าถ้าหากว่าเราเขียนฟังก์ชันเนี่ยลำดับการทำงานของโค้ดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ ก็แน่นอนนะครับว่า Arduino เนี่ยทำงานเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเริ่มทำงานจากบรรทัดแรกใน Setup ก่อนนะครับ เมื่อเปิดเครื่องนะ บรรทัดแรกยังไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ก็แค่สั่ง serial begin นะครับ ก็คือบอกว่าเราจะใช้ serial นะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมาทำบรรทัดที่สองนะครับ บรรทัดที่สองเนี่ยบอกว่า greet ก็คือเป็นฟังก์ชัน greet นะครับ สิ่งที่ Arduino ทำเนี่ยก็คือมันจะไปหาครับว่าฟังก์ชัน greet เนี่ยมันอยู่ที่ไหนใน memory นะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะวิ่งไปทำบรรทัดแรกของฟังก์ชัน greet นะครับ เพราะงั้นมันก็จะปริ้นคำว่า hello my name is Tom ออกมานะครับ จากนั้นมันก็ทำจากบนลงล่างเหมือนเดิมนะครับ มันก็ทำบรรทัดต่อไปใช่ไหมครับปริ้นคำว่า I am twenty-seven years old นะครับ ก็คือปริ้นคำว่าฉันอายุ ยี่สิบเจ็ด นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อมันทำจบใน greet นะเมื่อมันทำจบมันก็จะวิ่งกลับมานะครับทำบรรทัดถัดไปนะครับจากที่มันหยุดไป execute function นะครับนั่นก็คือมันก็จะวิ่งกลับมา print dash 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 นะครับแล้วก็จากนั้นพอมันมาเจอ greet อีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะวิ่งไปนะครับทำด้านใน greet อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ print คำว่า hello my name is Tom นะครับแล้วก็ print I am twenty-seven years old นะครับแล้วก็ย้อนกลับมาทำต่อนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจบ setup แล้วใช่ไหมครับ มันก็มาทำใน loop ซึ่งใน loop เราไม่มีโค้ดอะไร มันก็เลยนิ่งไปนะครับ มันก็วนอยู่เฉยๆนะครับ ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยหลักการทำงานของ Arduino เนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือทำจากบนลงล่างนะครับ แต่ว่าแค่พอมันวิ่งไปถึงฟังก์ชันแล้วเนี่ย มันจะจ้ำไปทำด้านในฟังก์ชันก่อน และเมื่อมันทำในฟังก์ชันเสร็จเนี่ย มันก็จะย้อนกลับมาทำคำสั่งถัดไปจากฟังก์ชันนั้นต่อนะครับ